นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศคว้าตัวลอยด์ เคลลี่กองหลังจากบอร์นมัธร่วมทีม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ประกาศการเซ็นสัญญาคว้าตัวลอยด์ เคลลี่ กองหลังตัวเก่งของบอร์นมัธมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวเป็นที่เรียบร้อย เคลลี่ได้ตัดสินใจอำลาทีมบอร์นมัธเมื่อสัญญาของเขาหมดลงในสิ้นเดือนนี้ โดยการย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำให้เขาได้กลับมาร่วมงานกับเอ็ดดี้ฮาวอดีตกุนซือของเขาอีกครั้ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ตัดสินใจยื่นสัญญายาวเป็นเวลา ห้า ปี พร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาอีกปีหนึ่ง เพื่อคว้าตัวเคลลี่มาเสริมทัพในแนวรับ โดยเขาจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบห้า สำหรับเคลลี่ เขาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กซ้าย เคลลี่เริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับบริสตอลซิตี้ ก่อนที่จะถูกเซ็นสัญญาโดยเอ็ดดี้ฮาวย้ายไปอยู่กับบอร์นมัธในปี สองพันสิบเก้า และลงสนามไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นัดทำได้ สาม ประตู นอกจากนี้ยังเคยเล่นให้ทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีมาอีก สิบ นัด